ในหมู่บ้านเงียบสงบแห่งหนึ่ง มีเด็กน้อยชื่อว่าปิงปิง เขารักการวาดภาพและมักใช้เวลาทั้งวันจินตนาการถึงโลกแสนพิเศษของเขา แต่คืนนี้ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป คืนหนึ่งในขณะที่ปิงปิงกำลังหาของเล่น เขาก็สังเกตเห็นบางอย่างหลังตู้เสื้อผ้ามันเป็นเส้นแสงจาง เหมือนเป็นประตูลับที่ไม่เคยมีมาก่อนเขาเอื้อมมือไปแต่อย่างกล้ากล้ากลัวกลัว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยในโลกที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน เมื่อปิงปิงก้าวผ่านประตูลับเขาพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในห้องนอนอีกต่อไป เบื้องหน้าคือดินแดนลอยฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆสีลูกกวาดดอกไม้ที่ร้องเพลง และสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่แสนอ่อนโยน
ในดินแดนแห่งความฝันปิงปิงไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เขาได้พบเพื่อนใหม่ เมฆน้อยที่พูดได้แมวน้ำบินได้จอมซนและต้นไม้ที่เดินได้และชอบเล่านิทาน
เรารู้ว่าหนูจะมาที่นี่ปิงปิง ต้นไม้ยักษ์ย้ายพูดด้วยเสียงอ่อนโยน ที่นี่ต้องการจินตนาการของหนูเพื่อช่วยรักษาโลกแห่งนี้ไว้
การผจญภัยของปิงปิง เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น อย่าลืมกดติดตามแล้วพบกันในตอนหน้าของโลกแห่งความฝันนะ